รุงรังนอกบ้านวันนี้พามาร้านเปาปักกิ่ง ร้านนี้มีเอกลักษณ์ ใครผ่านเห็นก็สะดุดตา ด้วยการตกแต่งสไตล์จีน เหมือนไปนั่งอยู่ในโรงเตี๊ยมเลย เมื่อเข้ามาภายในร้านก็รู้สึกเหมือนหลุดเข้ามาอีกโลก เจ้าของร้านเคยไปเรียนที่ประเทศจีน และกลับมาเปิดร้านเองที่บ้าน ก็เลยเอาความชอบแรงบันดาลใจ มาสร้างสรรค์เป็นร้านที่สวยงามอย่างที่เห็น โดยร้านเนี้ยตั้งอยู่ใกล้โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเชียงของจังหวัดเชียงราย ใครมีโอกาสผ่านมาแถวเนี้ยอย่าพลาดเลยนะ เมนูเขามีหลากหลาย โดยเฉพาะน้ำเต้าหู้ homemade และพลาดไม่ได้เลย ขนมจีบเนี่ยอย่างเด็ด ไส้แน่น ๆ จุกๆ ราดด้วยน้ำซอสชุ่มฉ่ำสูตรเฉพาะตัว หอมอร่อยละมุนลิ้น แถมยังมีเมนูอีกหลากหลายนะ ทั้งเกี๊ยวซ่าปาท่องโก๋ ตัวชูโรงเลยคือซาลาเปาที่นี่ใช้แป้งอย่างดี มีเมนูซาลาเปาโฮลวีตด้วยนะ เนื้ออย่างแน่น ไส้ทะลัก อร่อยดีงามไปหมดอะบรรยากาศก็ดี รุงรังนอกบ้านการันตี